เดี๋ยวนะคะวันนี้เดี๋ยวตู่จะแจกชีตนี้ให้ด้วยนะคะเป็นชีตที่สรุปแล้วกันนะคะว่าแต่ละอย่างเนี่ยเพื่อให้เราแบบ นำไปใช้นำไปสังเกตนำไปพิจารณาตัวเองได้นะคะโอเคขออนุญาตใช้สไลด์นะคะสักครู่ค่ะ โอเค อ่าโอเคฝั่งซ้ายเป็น Build to Last นะคะแล้วก็ฝั่งขวาเป็น Agile ค่ะฝั่งซ้ายเป็น Build to Last ฝั่งขวาเป็น Agile ไปแกะสมองของคนที่คิดแบบ Build to Last กันหน่อยดีกว่าอันแรกเลยนะคะ Build to Last นะคะในองค์กรมักจะเป็นใครนะคะก็แน่นอนแหละว่าเป็น Talent หรือว่าเป็น Specialist นะคะหรือเป็นคนที่ทุกคนแบบมองตั้งแต่ร้อยเมตรก็จะรู้อยู่แล้วล่ะว่าคนนี้เนี่ยคือเป็นคนเก่งในองค์กรนะคะอันเนี้ยคนเหล่านี้โดยหลักแล้วโดยเบื้องต้นแล้วมักจะเป็นมักจะมีบุคลิกแบบ Build to Last หรือว่ามี mindset แบบ Build to Last นะคะไม่อย่างนั้นเขาไม่สามารถสร้างความไว้วางใจให้กับองค์กรได้ขนาดนั้นเนาะแต่ Agile ค่ะ คือ Project Manager นะ Project Manager จะเรียกว่าโดยปกติแล้วคนที่มีตำแหน่ง Project Manager สำหรับบางองค์กรนะคะเขาไม่ได้เป็น Manager จริงๆอ่ะ เออเขาไม่ได้เป็น Manager จริงๆพอจบงานนี้อ่ะก็กลับไปทำก็เขาเรียกว่าอะไรก็ก็ก็คงดำรงตำแหน่งเดิมของตัวเองถัดไปแล้วพอมีงานใหม่ๆที่น่าจะเกี่ยวข้องกับเขาก็สามารถยืมตัวจนกระทั่งเขาแบบสามารถทำทำทำโปรเจกต์ให้มันเกิดขึ้นในองค์กรได้บ่อยๆนะคะเขาก็เลยเขาก็เลยยิ่งมี mindset ที่มันที่มันใกล้เคียงกับความเป็น manager มากขึ้นแล้วตู่จะบอกอย่างนี้นะคะจริงๆแล้วไม่ใช่ project manager อย่างเดียวนะคะ manager ใดๆก็ตาม manager ใดๆก็ตามที่เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในองค์กรที่กำลังสร้างความเติบโตเนี่ย ดู mindset แบบ Agile เขาไว้หน่อยก็ดีนะดู mindset แบบ Agile ไว้หน่อยก็ดีนะคะเพราะว่าสิ่งนี้เองถ้าหลายๆครั้งเราจะพบว่าคนที่ทำงานเป็น operation มาเป็น supervisor แล้วมาเป็น manager มักจะไม่รอดเพราะว่า ความเก่งแบบ specialist กับความเก่งที่จะต้องดูแลบริหารจัดการมันแตกต่างกันนะคะฝั่งหนึ่งเป็น Build to Last แล้วก็ฝั่งหนึ่งเป็น Agile ค่ะต่อมานะคะเป้าหมายของ Build to Last นะคะเขาก็คือต้องการสิ่งที่มั่นคงนะคะตามที่เราคุยกันตั้งแต่ช่วงต้นแล้วเนาะสิ่งที่อะไรก็ได้ที่มันอยู่นานๆนะคะอะไรก็ได้ที่มันมั่นคงถาวรในส่วนของ Agile ล่ะ เห็นไหมตู่บอกแล้วนะไม่ใช่เป้าหมายของเราไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เปลี่ยนบ่อย เป้าหมายของคนทำ Agile ไม่ใช่เปลี่ยนบ่อยแต่ต้องการสิ่งที่มัน work ดังนั้นเนี่ยกว่าจะ work ได้อะมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะรอพิสูจน์สามเดือนค่อยมาสรุปกันอย่างนี้มันก็ไม่ไหวเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาต้องการสิ่งที่ work เนี่ยมันต้องกล้าเปลี่ยน กล้าทดลอง กล้าผิด กล้าล้มนะคะ อะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้บุกน้ำลุยไฟยังไงก็ได้เพื่อให้ได้สิ่งที่มัน work นะคะอ่ะโอเค ถามแบบนี้เลยละกันนะคะ ถ้ามีเลข หนึ่ง สอง สามนะคะสองคืออยู่ตรงกลางนะคะสองคืออยู่ตรงกลางหนึ่งคือต้องการสิ่งที่มั่นคง แล้วก็สองคือต้องการสิ่งที่ work ตอนนี้ถามตัวเองนิดนึงนะคะหนึ่งเดือนที่ผ่านมาคุณใช้ชีวิตแบบไหนมากกว่ากัน ระหว่างสิ่งที่มั่นคงกับสิ่งที่ work หนึ่ง สอง สามค่ะสองคือตรงกลาง หนึ่ง สอง สาม อ่า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่งคืออะไรคะคุณหยกนะหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่งคืออะไร ค่ะสลับไปมาอ่าก็อ่าแปลว่าใช้ได้นะเป็นคนที่บางครั้งก็อาจจะต้อง อาศัยความเชี่ยวชาญในการทำงานบางอย่างแล้วก็สลับหมวกมาทำงานที่จะต้องจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วนิดนึงนะคะอ่าท่านอื่นล่ะคะ โดยปกติแล้วหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเรามี mindset แบบไหนมากกว่ากันระหว่าง Build to Last กับ Agile นะคะโดย Build to Last คือเลขหนึ่งนะคะ Agile คือเลขสามนะคะแล้วก็ตรงกลางทั้งสองอย่างก็คือเลขสองนะคะ อ่านะคะ อ่าส่วนมากเป็นคนตรงกลางนะคะส่วนคุณคุณหยกนี่ถ้าตู่เข้าใจไม่ผิดไม่มีเลขสามโผล่มานั่นหมายความว่าพยายามจะ Agile แต่ยังไปไม่ถึงเนาะยังไปไม่ถึงจุดนั้นใช่ไหมคะส่วนใหญ่จะสามนะคะเข้าใจเลยค่ะเข้าใจเลยนะคะคุณลูกคลื่นนะคะโอเคนะคะ Agile คนเดียวไม่รอดจริง แต่ Agile กับทีม ก็ยาก Agile กับทีมก็ยากเหมือนกันเพราะว่าทำยังไงให้ทุกคนคิด Agile เหมือนกันแล้วเวลาที่จะ Agile ทีนึงหมายความว่ากระจายเนาะเวลาที่จะเปลี่ยนทีนึงจะอ้างว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเฮ้ย Agile มันต้องเปลี่ยนไวเปลี่ยนไวแต่เปลี่ยนไม่บอกใครใช้ได้ไหม ได้ปะ ไม่รอดนะไม่รอดนะคะ คำว่าเปลี่ยนแปลงเร็วกล้าเปลี่ยนแปลงปรับตัวคล่องตัว แต่เวลาที่ต้องทำงานกับทีมการสื่อสารมันก็ต้องเร็วด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการ Agile คนเดียวเนี่ยเอ่อถ้าไม่เข้าใจเรื่องทีมเนี่ยอาจจะง่ายกว่าแบบทีมด้วยซ้ำเพราะบางครั้งเนี่ยอ้างไม่บอกเพื่อนแล้วก็แอบทำเองแล้วเพื่อนก็ไม่รู้เพราะเพื่อนก็รอที่จะแบบรับส่งงานเราต่อเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่รอดก็เป็นได้นะคะต่อมาค่ะ อ่ะไปดู mindset ของ Build to Last อันถัดไปนะคะ อ่ะ สิ่งที่ Build to Last ไม่ยอมรับนะคะ เปลี่ยนอีกแล้ว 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 เปลี่ยนอะไรกันนักกันหนานะคะ ตู่เคย ตู่เคยอยู่ในองค์กรหนึ่งแล้วกันนะคะ พอดีตอนสมัยประมาณสักสิบปีที่แล้ว ตู่ทำงานเป็นเลขาของผู้บริหารนะคะ เป็นเป็นเลขาของเจ้าของธุรกิจนะคะ เขากำลังซื้อโปรแกรม อี อาร์ พี ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เขาเรียกว่าอะไร manage resource ในองค์กรที่ เอ้ย กว่าจะใช้อันนี้ได้นี่คือ คือมันจะรองรับการเติบโตของธุรกิจที่มันที่มันใหญ่ได้มากกว่านะคะ กับโปรแกรมเดิมใช้โปรแกรมบัญชีที่เอ่อตู่จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะคะ ซึ่ง ด้วยความด้วยความตั้งใจดีของผู้บริหารหรือว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยบริษัทเราดูเหมือนกำลังจะเติบโต ตัวเดิมเนี่ยไม่รอดแน่เอาตัวนี้เข้ามา แต่พอทีม ไอ ที เขาเอาตัวนี้มา implement ปุ๊บ ด่ากันทั้งบริษัทเลยแบบคิดอะไรอยู่ใช้ก็ยากนู่นนี่นั่น คือนึกออกปะ โปรแกรมโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่จะเอามาใช้ในบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยบริษัทนี้ก็ไม่เคยใช้มาก่อนไอ้ตัวโปรแกรมนั้นก็ดีไซน์ออกมาเพื่อให้เหมาะกับบริษัทบริษัทนี้โดยเฉพาะมันจะดีไซน์แล้ว work ตั้งแต่ครั้งแรกไหมคะ เป็นไปได้ไหม ไม่ได้นะคะ เหมือนกับใครหลาย ๆ คนที่เวลาโหลด โอ เอส เวอร์ชัน beta ก็ต้องยอมรับว่ามันจะมี bug มีอะไรพังๆ ซึ่งเขายอมรับไม่ได้ แล้วเขาก็แบบด่ากันระงมเลยจะจะต้องแบบ step back กลับมาแป๊บหนึ่งโอเค ยังไม่ขึ้นก็ได้ แล้วตู่จะบอกให้เลยนะ ถ้าใครทำงานเป็น เอช อาร์ หรือฝ่าย ไอ ที อยู่ นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นอุปสรรคใหญ่มากเลยนะ ระบบดีแค่ไหนเนี่ย ถ้าสมมุติว่าคนในไม่เอาเนี่ย ถ้าคนในยังคิดแบบ build to last ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้เนี่ย โอ้โห เสียเงิน เสียเงินเป็นล้านอะเสียเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังให้ดีนะคะ คนที่ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้ยากเนี่ย คุณอาจจะกำลังติดกับดักการเป็น build to last อยู่นะ ถ้าคุณเป็น specialist โอเค ถ้าต้องการกำลังที่จะรักษามาตรฐานรักษาความมั่นคงอยู่โอเค แต่ถ้าคุณต้องการที่จะเติบโต ต้องแบบนี้ค่ะ สิ่งที่จะไม่ยอมรับนะคะ ก็คือ ถ้ามันไม่ work มันก็ต้องเลิก นะคะ แนวคิดแบบ Agile มันจะแบบกบฏกบฏนิดนึงอะนะคะกบฏกบฏนิดนึงหมายความว่าเวลาที่เออ เขาก็ใช้กันมาอยู่ได้ตั้งนาน แต่พวกที่มีเริ่มมีความคิดแบบ Agile จะแบบว่าเฮ้ยสิ่งที่ใช้มันมานานไม่ได้แปลว่าดีนะ ทำไม ทำไมไม่ทำให้มัน แค่เปลี่ยนตรงนี้นิดเดียวมันก็อาจจะดีขึ้นทำไมไม่เปลี่ยนนะ นะคะ ของที่มาอยู่มานานไม่ได้แปลว่าดีอ่ะทำไมทุกคนเป็นอะไรกันหมดทำไมถึงยอมรับสิ่งที่ยังห่วยๆเหมือนเดิมเนี่ยพวก Agile จะคิดแบบนี้นะคะ คืออะไรที่มันใช้ไม่ได้จริง หรืออะไรที่แบบทำมาทำไมก็ไม่รู้อ่ะมันควรจะต้องเอาออกแล้วควรจะต้องเปลี่ยนได้แล้ว เขาจะมีการตั้งคำถามบ่อยๆเยอะตรงนี้มีไว้ทำอะไรนะ อ๋อทำตามๆกันมาค่ะ ถ้าตอบแบบนี้ปุ๊บ พวกอาจารย์นี่เขี่ยปัดตบติดทิ้งเลยนะนะคะทำตามๆกันมาพอดีเห็นพี่เขาสอนหนูมาแบบนี้ค่ะไม่ได้นะคะเวลาตอบคำถามคนที่มี Agile Mindset จะต้องแบบบอกประโยชน์ว่าทำไมถึงทำสิ่งนี้ว่าทำไมถึงเลิกทำสิ่งนี้เพราะฉะนั้นเพราะเขาจะไม่ยอมรับอะไรที่ทำตามๆกันมาแต่เขาจะยอมรับในสิ่งที่มันกำลัง work อยู่หรือสิ่งที่กำลังเป็นประโยชน์ แล้วถ้ามีให้เลือกสองอย่างนะระหว่างประโยชน์มากกับประโยชน์น้อยเขาเลือกประโยชน์มาก นะคะกล้าเปลี่ยนแม้กระทั่งแบบมันจะดีขึ้นนิดนึงเขาก็ยังอยากเปลี่ยนนะคะดีขึ้นนิดนึงมันคือเติบโตมันคือดีขึ้นอันนี้คือ mindset ของเขาเลยเนาะนะคะอันนี้ก็เป็น build to last นะคะกับ Agile นะคะก็คือเขาไม่ยอมรับอะไรนะคะแล้วคุณล่ะไม่ยอมรับอะไรมากกว่ากันนะคะระหว่างเปลี่ยนบ่อยกับไม่ work นะคะถ้าใครไม่ชอบการเปลี่ยนบ่อยนะ ให้กดหนึ่งถ้าใครนะคะไม่ชอบสิ่งที่ไม่ work ให้กดสองค่ะ ใครไม่ชอบเปลี่ยนบ่อยให้กดหนึ่งใครไม่ชอบสิ่งที่ไม่ work ให้กดสองค่ะ เออจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ชอบสิ่งที่ไม่ work หรอกของมันไม่ดีถ้าควรเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมทุกคนอาจจะพูดแบบนี้นะคะแต่ถึงเวลาจริงๆ แหมการเปลี่ยนมันก็ต้องแบบ สู้กับตัวเองเยอะเหมือนกันนะการเปลี่ยนมันก็ต้อง ต้องต้องทำสิ่งที่มันไม่คุ้นเคยอะ วันก่อนนะคะตู่ตู่มีโอกาสได้เข้าไปเขาเรียกไปแชร์แบ่งปันประสบการณ์ความรู้การใช้ Google Sheet นะคะเออนะคะมีคนคนนึงมาถามว่าแบบ ไม่เห็นข้อดีของ Google Sheet เลยใช้ก็ยากกว่า Excel เขาเขาถนัดใช้ Excel มาตลอดเนาะนะคะไม่มีอะไรดีทำนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้ นะคะสิ่งที่สิ่งที่ตู่ตอบเขาไปนะคะก็คือเออมันไม่ได้ยากกว่า มันแค่ไม่ชิน จริงไหมคะว่าโปรแกรมที่เป็นตารางตารางอ่ะที่เขียวๆทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น Excel เป็น Google Sheet หรืออะไรก็แล้วแต่ ลักษณะคือมันเป็นตารางมันบวกเลขได้มันใส่สูตรได้ ทุกโปรแกรมมีแบบนี้เหมือนกันหมดเลยแต่คำสั่งมันอยู่ตรงไหนเท่านั้นเอง สิ่งที่คุณบอกว่ายากอ่ะคือคุณจำได้ว่าเวลาที่จะทำตัวหนาคุณต้องจิ้มตรงนี้แต่พอเปลี่ยนไปใช้ Google Sheet ไม่ใช่ แต่สิ่งที่แลกมากับการเปลี่ยนที่คลิกคืออะไร Google Sheet เนี่ยสามารถทำงานร่วมกับคนทั้งทีมได้แก้ไขแบบอัปเดต Real Time ได้สามารถต่อไปยัง Plug-in หรือว่าโปรแกรมอื่นๆที่สร้าง Automation ทางทาง programming เขาแบบได้เยอะมากๆเลยนะคะไม่ใช่ว่า Excel ไม่ดีนะคะแต่ถ้าการทำงานแบบ collaboration หรือการทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ย Google Sheet ตอบโจทย์กว่าเยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการบอกว่า Google Sheet ยากกว่าเป็นสิ่งที่ชาว Agile ยอมรับไม่ได้ นะ นะคะแต่ถ้าบอกว่ามีประโยชน์น้อยกว่าเออฟังขึ้น มีประโยชน์น้อยกว่าหรือใช้งานในเรื่องนี้โอ๊ย ถ้าเรื่องนี้คือสูตรมันวิริสมาราโปรแกรมอื่นทำไม่ได้ต้องเป็น Excel เท่านั้นอ่ะอันนี้ฟังขึ้นแต่ถ้าบอกว่าใช้ยาก เราไม่ยอมรับคำว่ายาก เรายอมรับคำว่า work นะ โอเคไหมนะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะก็ไปที่อันที่อันถัดมานะคะ specialist เป็นอย่างไรนะคะ ก็อย่างที่บอกนะ เป็นคนที่รักษามาตรฐานเดิมๆได้ดีมาก เวลาที่องค์กรไหนนิ่งหรือแผนกไหนนิ่งแล้วเนี่ย การมีคนที่เป็น specialist หรือ build to last อยู่ตรงนั้นเนี่ย คุณมั่นใจได้เลย เรียกได้ว่าผู้บริหารเนี่ยหลับตาแล้วก็ทิ้งหน่วยงานเนี่ยไปสองปีได้เลย แล้วก็มั่นใจว่ากลับมาอีกทีเขาก็ยังคงแบบเดิม ถ้าเขาไม่ถูก disrupt โดยโลกภายนอกนะ ในวงเล็บถ้าไม่ถูก disrupt โดยโลกภายนอกบางคือบางองค์กรมันไม่ถูก disrupt จริงๆ มันก็โอเคอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ specialist หรือ build to last เก่งก็คือ สร้างมาตรฐานได้แบบที่ทุกคนไว้วางใจได้เลย แต่สิ่งที่ Agile เป็นนะคะ สร้างการเปลี่ยนแปลงนะคะ อยู่กับที่เป็นบาปนะคะ อยู่กับที่ไม่ได้นะคะ อยู่กับที่ไม่โอเคสุดๆเลยนะคะ ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงเฉยๆนะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แต่เขาจะยอมรับการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่แย่ลงได้ด้วยนะ เพราะว่าในการทดลองแต่ละครั้งนะคะเขาไม่รู้เลยว่ามันจะดีขึ้นหรือแย่ลง แต่เขารู้ว่าเขาไม่อยากอยู่กับที่ เขารู้เขารู้ว่าแบบอยู่กับที่มันเหมือนมันเหมือนคนตายอ่ะ มันเหมือนต้นไม้ที่มันไม่มีรากอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องไปต่อ ถ้าถ้าวันนี้แย่ เราก็แค่รู้ว่าวิธีที่แย่คืออะไร เราจะได้มีวิธีที่มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย Agile เนี่ยจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะ เหมือนกับคนที่ทำงาน Project เลย Project Project หนึ่งเกิดขึ้นมา ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อให้บริษัทหรือองค์กรอยู่ที่เดิม แต่เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงปัญหาบางอย่างนะคะ ให้มันแก้ได้อย่างถาวรนะคะ คือสุดท้ายแม้จะคิดแบบ build to last อะแต่ตอนเริ่มต้นตอนที่มันทดลองอะยังไงก็ต้อง Agile นะคะ โอเคไหมเมื่อกี้อย่างที่บอกนะต่างกรรมต่างวาระสุดท้ายก็ต้องก็ต้องทั้งคู่นั่นแหละนะคะอ่าถัดมาค่ะ มองหาสิ่งที่ work ตลอดไปนะคะ มองหาสิ่งที่ work ตลอดไป ตู่ขำมากเลยนะคะ มันตอนไปเรียน Agile นะคะ อาจารย์เขาเอาภาพสะพานสะพานหนึ่งมาให้ดูแบบข้ามข้ามแม่น้ำดูเหมือนเป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะ แต่มันตั้งอยู่บนทะเลทรายที่ใหญ่มากๆเลยอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะ เอ้ยเราก็แบบอ้าวทำไมเขาถึงมาสร้างสะพานตรงนี้แล้วมันแบบแข็งแรงมากเลยอ่ะแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่เห็นมีแม่น้ำสะพานคุณจะต้องมีไว้ไว้ข้ามแม่น้ำหรือข้ามอะไรสักอย่าง แต่สะพานนี้ไม่ใช่นะคะ สะพานนี้ตั้งอยู่ของมันอยู่เฉยๆอย่างนั้น พอไปรู้ประวัติปุ๊บอ๋อที่ดินตรงนั้นน่ะที่เป็นทะเลทรายอ่ะมันเคยเจอพายุทอร์นาโด ลูกใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่มากนะคะ แล้วพายุเนี้ยเปลี่ยนทิศของแม่น้ำไปเลยอ่ะ จริงๆแล้วสะพานนี้ถูกสร้างไว้เพื่อข้ามแม่น้ำ แต่ วันหนึ่งที่แม่น้ำไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว แต่สะพานมันยังอยู่คำถามคืออ้าวแล้วทำไมไม่ทุบสะพานทิ้งอ่ะก็แค่ทุบสะพานทิ้งเพราะสะพานมันไม่มีประโยชน์แล้วใช่ป่ะนี่คิดแบบอาจารย์คิดแบบใจ ปัญหาคือคนสร้างเขา build to last ค่ะ คือเขาใช้งบประมาณมหาศาลมากแข็งแรงมากอยู่ยั้งยืนยงจนกับชั่วกับชั่วกันมากการที่จะล้มสะพานนี้หรือเลิกสร้างสะพานนี้เนี่ย มันต้องผลาญงบประมาณมหาศาลเลยเพื่อที่จะยกมันออกไปเพราะฉะนั้นทิ้งไว้มันเป็นอนุสรณ์ของ Build to Last อย่างนี้แหละนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครไป take course Agile นะ มันจะต้องมันจะต้องมีเรื่องเนี้ยมันจะต้องมีเรื่องเนี้ยต้องมีสะพานแห่ง Agile เนี้ยอยู่คือแบบ โหมันแข็งแรงมากจนกระทั่งแบบ เออถ้าจะต้องสร้างถ้าจะต้องทุบมันอะสู้ปล่อยมันไว้เฉยๆดีกว่าเพราะมันเปลืองงบประมาณมากเนาะนะคะมองหาสิ่งที่ work ตลอดไปนี่คือ Build to Last เนาะต่อมาค่ะ นั่นแหละนะ เขาก็ปรับบ่อยเปลี่ยนบ่อยจนกว่าจะ work บางครั้งถ้าสมมติว่ามันมันทำได้แป๊บเดียวแล้วมันเจอที่ work เลยอ่ะเขาก็อาจจะกระโดดกลับไปเล่น Build to Last ก็ได้นะคะถ้าสังเกตบริษัทสตาร์ทอัพเนี่ยบางบริษัทเนี่ยเป็นสตาร์ทอัพอยู่หลายปีเลยแต่บางบริษัทเนี่ยก็คือแป๊บเดียวนะคะแป๊บเดียวพอพอ turn เป็น business ได้แล้วอ่ะพอเขาก็เริ่มกลับมาสร้าง process สร้าง standard สร้างมาตรฐานนะคะคือเขารีบปรับรีบเปลี่ยนเพื่อให้เขาเหมือนพิสูจน์สมมุติฐานตัวเองอะว่าเฮ้ยโลกใบนี้มันมีปัญหาอันนี้อยู่องค์กรเรามีปัญหาแบบนี้อยู่ ฉันคิดว่าวิธีนี้เนี่ยจะ work เขาจะไม่ทู่ซี้อะแบบพอลองไปปุ๊บเฮ้ยไม่ work ถอยเลยทีมประชุมปุ๊บปุ๊บอ้าวต่อไม่ work เปลี่ยนไม่ work เปลี่ยนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่บ่นเลยว่าแบบจะไม่บ่นเหมือนเขาเรียกมันจะมีป้าแก่ๆในองค์กรซึ่งบางครั้งเราก็เป็นป้าแก่ๆคนนั้นเหมือนกันฮะเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ แบบ อาจารย์ไม่เคยเจอว่าแบบอาจารย์อาจารย์แบทเคยทำงาน
ชอบคำนี้
เอช อาร์ ในองค์กรมาก่อนเนาะใช่ไหมแบบเวลาจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างนึง เปลี่ยนแล้วเหรอ ไม่เอาไม่เปลี่ยนได้ไหมอ่ะทำไมใช้ยากจังเลยอ่ะทำไมไม่ใช้ของเดิมอ่ะนะคะแต่คนที่จะต้องกระโดดมาสร้างความเปลี่ยนแปลงอะค่ะ คนเป็น เอช อาร์ จะรู้ดีเลยนะว่าแบบ มันต้องพร้อมจริงๆที่จะเปลี่ยนแปลงแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่า เอช อาร์ ทุกที่จะเป็นแบบนี้นะคะเพราะบางครั้งอ่ะเอออย่างตู่เนี่ยก็เออทำงานเป็น เอช อาร์ ด้วยเหมือนกันนะคะบางครั้งเนี่ย แหมเราเพิ่งจัดการอะไรสระตะเสร็จมันต้องเปลี่ยนอีกแล้วมันก็จะแบบรู้สึกหงุดหงิดเล็กๆเหมือนกันแต่สุดท้ายให้เรากลับไปดูเป้าหมายค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในโหมดไหนกันแน่ระหว่างสร้างมาตรฐานหรือสร้างการเติบโต ถ้าเราต้องสร้างการเติบโตเราต้องทิ้งให้ไวแล้วก็ไปต่อเนาะนะคะค่ะสุดท้ายนะคะคำขวัญนะคะที่เอ่อ Build to Last เขานะคะ คีย์ของเขาเลยก็คือ sustainability นะแบบ บ้านเราก็ชอบนะ สมัยก่อนตู่ก็ชอบมากนะคะ เขาเรียกว่า เฮ้ย ถ้าฉันจะทำอะไรสักอย่างจะชอบคำว่า sustainability มาก หรือว่าความมั่นคงยั่งยืนถาวรตลอดกาล เหมือนตึกที่ญี่ปุ่น เอ้ย ตึก เจดีอะไรที่ญี่ปุ่นที่แบบอยู่มา เจ็ดร้อย ปีนู่นนี่นะ นี่คือ key ของ Build to Last แล้วก็เหมือนอีสะพานข้ามแม่น้ำนั่นด้วยนะนะคะ แต่ Agile ค่ะ key ของเขาก็คือนะคะ ต้องคล่องตัวค่ะ ต้องปรับเปลี่ยนให้ไวนะคะ ทีนี้อ่ะ Specialist กับ Project Manager นะคะ สิ่งที่ใครสักคนหนึ่งถ้าจะต้องมาเป็น Specialist นะคะ จะต้องเป็นยังไง แล้วก็ถ้าเป็น Project Manager ล่ะ จะต้องเป็นยังไงนะคะ Specialist นะคะ
คุณตู่ขออนุญาตครับ
ต้องเขาเรียก ขา
ก่อนก่อนที่จะมาถึงตรงนี้มีคำพอดีมีคำถามที่เชื่อมโยงกับสไลด์หน้าเมื่อกี้ครับ บอกว่า
ค่ะ
แนวคิดแนวคิด Agile เนี่ยคล้ายๆกับคนที่เป็น perfectionist หรือเปล่าคะ
เออไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ซะทีเดียว ไม่ใช่ซะทีเดียวนะคะ บางมันไม่เกี่ยวกันขนาดนั้น คือ perfectionist เนี่ย เวลาที่เขาต้อง build to last เขาก็ perfectionist แบบ build to last อะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ คือ คือเนื่องมันคือมันมันเป็น mindset อะค่ะ ว่าณเวลานั้นเนี่ยเขาต้องการทำงานเพื่อที่จะให้ควบคุมได้ perfectionist ก็ต้องการควบคุมงานให้มันได้เหมือนกัน นึกออกไหมคะ แต่ถ้าต้องการทำงานให้มัน work ต้องการทำงานให้ดี perfectionist ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเล็กเปลี่ยนน้อยเพื่อให้มันดีขึ้นได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า perfectionist มันจะไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคนที่เป็น perfectionist เนี่ยกำลังมีเป้าหมายหรือมี mindset แบบไหนอยู่ เขาต้องการอะไรจากเรื่องนั้นอยู่นะคะ เคยเห็นคนที่เป็น perfectionist เนี่ยแล้วเป็นคนที่ control control process หรือ control มาตรฐานไหมล่ะ โอ้โห ทีมนี้คือแบบกระดิกตัวไม่ได้นะ ต้องหนึ่งแล้วสองแล้วสามแล้วสี่เท่านั้นนะ อย่างอื่นแตกแถวไม่ได้นะ แต่พอใช้คำว่าหนึ่งสองสามหนึ่งแล้วสองแล้วสามแล้วสี่เนี่ย นี่ก็คือไม่ใช่ Agile อยู่แล้วอะ Agile มันอ่ะหนึ่งไปแปดมาหกมาห้าแต่ perfectionist ก็ทำแบบนั้นได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น perfectionist ไม่ได้เป็นแบบนั้น ขอบคุณอาจารย์แบทนะคะที่ถามมา ซึ่งเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะหุยเหลืออีก แปด นาทีนะ ขอสรุปสุดท้ายเลยค่ะ ระหว่างคนที่เป็น specialist นะ หรือ build to last กับคนที่เป็น project manager นะ สิ่งที่เขาต้องการนะคะ แตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ ขออนุญาตไปต่อนะคะอ่านะคะ specialist คือต้องเป็น number one นะคะ ในองค์กรก็คือเป็น talent ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็น specialist ได้ต้องเป็นยังไงนะคะ ต้องเป็นคนที่เก่งมากๆ ดีที่สุด เลิศสุดๆนะคะ หรือต้องใช้เทคโนโลยีที่เลิศสุดๆ เทคโนโลยีที่ดีที่สุดนะคะ ถึงจะเหมาะกับคนที่เป็น specialist หรือต้องมี process ที่ยอดเยี่ยม process ที่แตะต้องไม่ได้เลยนะคะ องค์กรใหญ่ๆ หลายๆ องค์กรที่เขาเรียกว่าไม่จำเป็นต้องรับพนักงานที่เก่งมากก็ได้ แล้วก็สามารถไปกระโดดทำงานได้เลยเนี่ย หัวหอกของเขาเนี่ยหรือ specialist ของเขาเนี่ยจะเป็นคนแบบนี้ใช้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ process ก็เป๊ะมากที่สุดเลย แต่คนที่เป็น Project Manager คนที่เป็น Project Manager สิ่งที่เขาต้องการนะคะอ่านะคะ สิ่งที่เขาต้องการ ไม่ใช่ Agile Mindset แค่อย่างเดียวนะ Agile Mindset นั่นคือ mindset เนาะแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการก็คือ best collaboration best collaboration หมายความว่าการสอดประสานกันระหว่างทีมต้องดีที่สุด เพราะว่าเมื่อกี้นะคะมีท่านหนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจว่าคุณหยกหรือหรือหรือใครเนาะบอกว่า เอ้ย Agile คนคนเดียวยังไงก็ไม่รอด คือคนมันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะยิ่ง Impact อะมันก็ต้องยิ่งการทีมที่ใหญ่ ยิ่งต้องการทีมที่ใหญ่ แต่ดันเป็นทีมที่ใหญ่แบบ เปลี่ยนบ่อย เปลี่ยนเยอะพร้อมล้ม พร้อมทดลอง พร้อมลุย ดังนั้นเนี่ยการสื่อสารการส่งต่อกันมันเลยค่อนข้างที่จะต้องชัดเจน รวดเร็ว แล้วมั่นใจว่าสื่อสารแบบนี้คนทำงานต่อทำงานได้นะคะ ก็นี่ก็คือนี่ก็คือสิ่งที่ Project Manager นะคะ คนคนหนึ่งอะสามารถมีได้ละกัน แต่ว่าเรื่องเหล่านี้ต้องบอกว่ามันเป็นแค่ mindset นะคะ แต่ถ้าจะถามว่าให้คนคนหนึ่งเนี่ยไต่ระดับนะคะ จากศูนย์ไปจนถึง สิบ เพื่อให้เป็น Project Manager นอกจาก mindset แล้วมันก็จะมี how to ค่ะ ซึ่งตู่มีหลักสูตรสอนเรื่องการเป็น Project Management โดยเฉพาะเลยนะคะ ก็ติดต่อน้องๆที่ Learning Hub ได้เหมือนกัน เอาละค่ะพอพอมาถึงตรงนี้แล้วนะคะอ่าพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอยากถามทุกคนนิดนึงค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ยในองค์กรเราอะค่ะ มีเรื่องที่สามารถเติบโตได้ไหมนะคะ ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าเรามองไปนะ โดยไม่รู้ตอนนี้เราไม่รู้ว่ามีโปรเจกต์อยู่หรือเปล่านะ แต่ลองมองไปในองค์กรในฐานะที่เราเป็นฟันเฟืองเล็กๆ คนหนึ่งนะคะ หรือว่าเป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในทีมขององค์กรของเราเนี่ย เราคิดว่าองค์กรของเราต้องการการเปลี่ยนแปลงไหม ถ้าใครคิดว่ามีนะคะ ให้พิมพ์เลขเก้าแต่ถ้าใครคิดว่าโอ้โหองค์กรฉันดีเลิศเราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรให้พิมพ์เลขศูนย์ มีเนาะมีนะคะ หลายๆครั้งอะค่ะ ในฐานะที่เราเป็นอ่ะอาจจะเป็นพนักงานตัวเล็กๆ คนหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยรอให้เจ้านาย รอให้เขาเลือกเราหรือรอให้ใครให้โอกาสให้เราอะไปสร้างการเปลี่ยนแปลง แต่บางครั้งนะคะ ถ้าเรามี Agile Mindset นะคะ เห็นว่าเรื่องไหนมันควรจะต้องเปลี่ยนแปลงได้ โดยที่อำนาจหน้าที่หรือ authorize ที่เรามีเนี่ย เราก็สามารถการสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวเองนะ แล้วถ้ามันใหญ่มากพอ Impact มากพอเนี่ย คุณจะสามารถเริ่มเปลี่ยนคนรอบข้างให้มาสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับองค์กรได้เช่นกันค่ะ เอาละค่ะ โอเค มีแบบตะโกนเลยโปรเจกต์เยอะมากนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ หวังว่า วันนี้นะคะสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปเนาะไม่ได้แค่อยากให้เข้าใจหรือปรับ mindset ตัวเองนะ แต่อยากให้เอาไปเล่าให้ทีมฟังด้วยนะคะ อาจารย์บัสคะเดี๋ยวเดี๋ยวถามเดี๋ยวถามเพื่อนๆอย่างนี้ดีไหมคะว่าแบบเฮ้ยถ้าเลือกไปเล่าให้เพื่อนฟังได้หนึ่งเรื่องอาจจะสอนอะไรเขาเกี่ยวกับเรื่องในวันนี้ดีไหม
อ่าน่าสนใจครับน่าสนใจจะบอกว่าพี่นิดนะครับพี่นิดจาก
ค่ะ
ที เอส เอส เนี่ยต้องมีเยอะมากแน่เลยแหละเพราะว่าพี่นิดบอกว่ามีแบบตะโกนเพราะว่าโปรเจกต์เยอะมากเลยค่ะ
เออนะคะอ่า
<laughs>
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นอย่างนี้เลยละกันค่ะช่วยพิมพ์มาหน่อยค่ะจากสิ่งที่ฟังตู่เล่ามาวันนี้นะคะรวมถึงเพื่อนๆพิมพ์มาด้วยเนาะนะคะถ้าจะเล่าให้เพื่อนฟังเกี่ยวกับ Agile Mindset ได้หนึ่งอย่างอยากเล่าอะไรนะคะหนึ่งเรื่องนะคะอ่าจดจำอะไรได้ในวันนี้ขอพิมพ์มาหนึ่งอย่างนะคะก็คือย้อนกลับไปที่อาจารย์แบทเล่าตั้งแต่ตอนต้นเนาะให้ถามคำถามตัวเองว่าอะไรนะอาจารย์แบทว่าแบบพอเรียนเสร็จนะพอเรียนเสร็จให้ทำอะไรนะ
ได้เรียนรู้อะไรบ้างได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ
อ่าได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะแล้วเราจะได้เอาสิ่งนี้ไปเล่าให้เพื่อนฟังค่ะโอเคช่วยพิมพ์มาหน่อยค่ะวันนี้ได้เรียนรู้อะไรบ้าง ได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะวันนี้นะคะแล้วก็อยากให้เอาสิ่งที่พิมพ์เนี่ยไปเล่าต่อให้กับเพื่อนๆฟังเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวตู่จะส่งชีตสรุปให้ละกันนะคะว่าเอ่อ Agile Mindset กับ Build to Last Mindset เนี่ยเป็นยังไงนะคะอ่าไม่ต้องรอให้เกิด disruption ที่ force ให้เราเปลี่ยนนะคะเราเปลี่ยนได้ด้วย Agile Mindset มันไม่เจ็บเท่าเยี่ยมมากนะคะอันนี้คือจริงๆมันก็ต้องมองการไกลแหละอย่างที่บอกนะมันกลับไปกลับมาสุดท้ายเราต้องการความยั่งยืนอะแต่จะยั่งยืนได้มันก็ต้องแบบสร้างการเปลี่ยนแปลงก่อนพอเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็กลับมายั่งยืนใหม่มันเป็นแบบนี้เนาะนะคะเอาละค่ะอาจารย์แบทคะก็สำหรับสำหรับสำหรับวันนี้นะคะการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ดีต้องเข้มแข็งและยอมรับนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครอยากจะแบ่งปันหรือจะเล่าต่อ ก็รบกวนไปแบ่งปันในห้อง ไลน์ Live Training นะคะเผื่อให้เพื่อนๆที่ไม่ได้เข้ามาในวันนี้ได้ดูว่าเราแบบได้เรียนได้อะไรกันไปเนาะยังไงบ้างนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวขอส่งคืนให้กับอาจารย์แบทเลยค่ะอาจารย์แบทค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับครูตู่นะครับผมที่มาแลกเปลี่ยนแล้วทำให้เราเนี่ยมี mindset ดีๆครับกับการไปจัดการโปรเจกต์ของเรานะครับให้รวดเร็วมีประสิทธิภาพแถมได้ผลลัพธ์ดีๆนะครับทุกคนทำงานอย่างมีความสุขและรู้จักปรับเปลี่ยนตัวเองเนี่ยได้รวดเร็วกับอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับที่มันกำลังเกิดขึ้นกับงานของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับผมที่พิมพ์เข้ามาตอนนี้ครับเป็น learning ของทุกคนนะครับยกตัวอย่างเช่นคุณหยกบอกว่าไม่ต้องรอให้เกิด disruption ค่ะที่ force ให้เราเปลี่ยนเราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยตัวเราเองมันจะไม่เจ็บเท่าเนาะใช่เลยครับการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ดีและต้องการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ดีและต้องเข้มแข็งและยอมรับนะครับไม่สนใจคำว่าความยากแต่ยอมรับคำว่า work ใช่เลยครับ อาจารย์นะครับถ้าต้องการสร้างการเติบโตทิ้งให้ไวแล้วไปต่อโหอันนี้ชอบมากเลยนะครับสิ่งที่บอกต่อแน่ๆคือเราจะรอดได้ด้วยต่างกรรมต่างวาระ mindset ค่ะอาจารย์ตู่ชอบนะครับพี่นิดนะครับพี่นิดเมื่อกี้บอกมีหลายโปรเจกต์มากเลยนะพี่นิดบอกว่าเชื่อว่าหลังเกิดโควิดเนี่ยทุกคนโดนเปลี่ยนแปลงแบบไม่รู้ตัวอันนี้จริงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เนี่ยทำแล้วมันจะสนุกครับแล้วก็ได้ทำอะไรใหม่ๆอย่าไปกลัวครับผมเชื่อว่า Agile Mindset เนี่ยจะไม่ได้ใช้ได้เพียงแค่เรื่องของ Project Management ครับ แต่ทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้กับทุกๆการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นกับตัวเรา ทั้งเรื่องงานมากไปกว่านั้นเรื่องส่วนตัวยังได้เลยครับ เรื่องครอบครัวยังได้เลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่ครูตู่นะครับได้นำมาแลกเปลี่ยนให้กับเราเนี่ยนะครับแน่นอนหลักๆเลยเนี่ยนำไปใช้กับเรื่องของ Project Management ผมเชื่อว่าแต่ละท่านเนี่ยน่าจะได้ไอเดียดีๆเนาะนะครับในการจะไปจัดการกับโปรเจกต์ของเรา มากไปกว่านั้นครับถ้าเราสามารถคิดต่อยอดได้ครับ เอามาจัดการกับชีวิตครอบครัวและอื่นๆของเราเนี่ยก็สามารถทำได้เป็นอย่างดี วันนี้ขอบคุณครูตู่มากๆเลยนะครับ ที่มาร่วมแลกเปลี่ยนกันกับ Live Training ครั้งนี้ของเรานะครับ และก็ขอบคุณทุกท่านมากด้วยเช่นกันครับ ครั้งต่อไปนะครับสำหรับ Live Training ครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ผมขออนุญาตดูปฏิทินแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะมาดูเราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถูกต้องไหมครับ น้องๆทีมงาน เนาะถูกเนาะวันอังคารสุดท้ายของเดือนนะครับ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ส่วนจะเป็นใครและจะนำมานำเรื่องอะไรนะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพวกเราเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตส่งข่าวเข้าไปนะครับ ผ่านทางกลุ่ม ไลน์ และช่องทางอื่นๆที่เราส่งข้อมูลให้กันและกันเนาะนะครับ อย่างไรกลับมาเจอกันครั้งหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ต่างกรรมต่างวาระค่ะทุกคน
<laughs>
Good night ค่ะ ฝันดีนะคะ เรื่องเบาๆนะวันนี้เบาๆเบา
เบาๆ
หวังว่าจะได้ประโยชน์กันทุกคนนะคะ